อันนี้เป็นแมปใหม่นะคะทุกคน แมปใหม่หรือแมปเก่าที่เอาเข้ามาใหม่ก็ไม่รู้นะ บาบิลันชั้นหกนะคะ โอ้โห ตรงนี้นะคะมีการ์ด การ์ดอะไรนะ การ์ดปลาไหลใช่ไหม สิบห้า เอ็ม นะทุกคน แต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ตอนนี้เราก็ตีมอนไปเรื่อยๆก่อน อุ๊ย น่ารัก อันนี้น่ารักมาก ปลาหมึกเหรอ ปลาไหล ปลาหมึก ปลาหมึกเท่าไหร่คุณเนทรู้ไหมอ่ะ แบบว่ารีบมาแบบตื่นขึ้นมาหายจากความไม่สบายก็รีบมาแบบ stream เลย ไม่ได้ทันได้เช็คอะไร เนยน่ารักแท้ขอบคุณค่ะ คุณศักดาขอบคุณมากๆเลยนะคะ สามถึงห้า เอ็ม นะ การ์ดปลาหมึก ปลาหมึกในไหนี่นับไหม คือเนยตีทุกตัวเอาจริงๆ <laughs> เนยตีทุกตัวนะ แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะ drop นะ เราควรเดินไหมหรือเราควรอยู่กับที่นะ กำลังจะคิดว่าแบบเฮ้ยจะได้มาไหม เพราะคนที่มาแบบเนี้ยมันจะต้องมี วี ไอ พี ใช่ไหมล่ะ เราก็ วี ไอ พี หมดพอดีคราวเนี้ยเราก็แบบเฮ้ยต้องเติมแล้วอะไรเงี้ย แล้วคุณเนทอ่ะ เออ ก็คิดอยู่ว่าคุณเนทจะมี วี ไอ พี ไหม น่ารักจริงๆนะ จริงเหรอ น่ารักก็รักไปเลยนะ รักกลับบ้านไปเลย เอาบรรยากาศครับ อุ้ย บรรยากาศดีมาก บรรยากาศแบบว่าเหมือนเราอยู่ในท้องทะเลนะคะ ที่แสนกว้าง <laughs> มันเป็น นะ เออ มันเป็นสีแบบคล้ายๆ อุ๊ย กดผิด มันเป็นสีแบบคล้ายๆแบบ สีม่วงอม อมน้ำเงินอะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดหัวใจให้เนยด้วยนะคะ ดูเหมือนเนยไม่เห็นอะไรเลยอะใครจะมาดู stream สดสามารถมาดูที่เพจ อโนเนสสไตล์ได้นะคะ ถ้าออกเสียงให้ถูกมันต้องออกเสียงแบบ อเนสตอร์ <laughs> ก็นั่นแหละ ให้กลับบ้านเลยหรือไม่ <laughs> หยอกเล่น หยอกเล่น หยอกเล่นนะ เนยต้องกดอะไรอีกไหมอ่ะ ต้องกดกำป่ะมันถึงจะ drop หรือว่าไม่กดมันก็อาจจะ drop <laughs> ฟาร์มแบบไม่กดกำ ไม่มีใครบอกนะว่าต้องกดไหม ลองกดดูสักกำหนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่ drop นี่ก็คือแบบ ไม่กดแล้วนะ ดูดิว่าของมันจะ drop เยอะขึ้นไหม เหมือนเดิม <laughs> โซล่าทำอะไรอยู่อ่ะ ร้อนมากใช่ ร้อนแบบ ร้อนไม่ไหวเอาจริง ปลาไหลตายไปสองตัวแล้วยังไม่ได้อะไรเลย นี่ตรงนี้มีคนฆ่าบอสไว้เรียบร้อยแล้ว หินอะไรอ่ะ ให้เนยเนยก็ไปเก็บไว้ในคลังนะ คุณเนสสามารถเก็บได้เลยนะคะ เหลือแต่การ์ดไว้ให้เนยก็พอ เนยจะเอาไปโชว์ <laughs> ไอ้พวกหินอะไรเงี้ย ไอ้ซูดเอาเข้าคลังหมด เอาเข้าไปดองไว้นะ คือมันอะคิดว่าเนยมาแบบนี้ไม่ได้ แต่เนยมาได้อะ เนยมามั่วๆ แล้วก็ต้องเติม วี ไอ พี เอง มันก็กลัวเนยเติมไม่ได้นะ ตบกระดูกในปีรามิด เอ้ย ไม่มีอะไรที่เนยทำไม่ได้นะ ถ้าเนยคิดจะทำ เนยต้องลงคาถาถึงได้การ์ดมานะ คาถาอะไรอะ ความมั่วชนะทุกสิ่งจ้า ใช่ใช่คุณเนท ความมั่วชนะทุกสิ่งนะ สามารถมาได้แบบมั่วๆเลยนะ ตอนแรกเนยอ่ะอยู่ที่ที่ไหนสักที่นึงเนี่ยแหละ คล้ายๆกับมอล็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนยต้องมาอีลูด เนยก็เลยวาร์ปไป วาร์ปไปที่ไหนพอนเทล่า เออ วาร์ปไปพอนเทล่า แล้วก็มาที่อีลูด พอมาที่อีลูดอ่ะ เนยก็เดินหา เอ็น พี ซี ที่เป็นกะลาสีไม่เจออยู่ประมาณสามนาทีนะ เนยก็เดินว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 น แล้วเนยก็เดินออกขวาไปเจอ เอ็น พี ซี ที่เป็นกะลาสี หลังจากนั้นเนยก็เดิน แล้วก็กดกดกดเข้ามาใช่ไหม แล้วก็วิ่ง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 ตามจุดสีแดงมาถึงชั้นหกนี่แหละ มันไม่ยากเลยทุกคน มันไม่ยาก <laughs> ถ้าเรามั่วเก่งนะ คาถาเมตตามหานิยม คือคาถาหน้าหน้าทองอะนะ <laughs> เนยไม่มีคาถาอะไรหรอกนะ นึกไม่ออกนะ คาถาหมาล่าได้ไหม หมาล่าจะหายแล้วนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมากนะ สถานการณ์ตึงเครียดมากก่อนหน้านี้เนยก็เครียดมาหลายวันเหมือนกัน คำว่าเช็ดแผลของหมอกับเช็ดแผลของเรามันไม่เหมือนกันนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้แมวเนยหายช้านะ คำว่าเช็ดแผลของเราก็คือกลัวแมวเจ็บนะ คำว่าเช็ดแผลของหมอคือมันต้องสะอาดมากจริงๆนะ นั่นแหละ ไอหมาล่าไอแมวเจ้าปัญหาดูแลแมวป่วยเป็นเรื่องยากมาก แล้วเนยก็ป่วยเองด้วยนะ คือเนยป่วยป่วยแบบเดินไม่ไหวอะแมวก็ทำบ้านเละนะ คิดถึงหมาล่าจังเฮ้ย คิดถึงอะไรเพิ่งลงคลิปมันไปเอง น่ารักจนอยากเอาไปปล่อยนะ <laughs> วัดไหนดีนะ คือมันมันมันต้องฉี่ใส่แผ่นรองใช่ไหม แล้วมันก็ทำแบบมั่วเลอะเทอะไปหมด โอ้วุ่นวายทั้งบ้าน ชีวิต เล่นเกมดีกว่า หลบทุกปัญหา กำปั้นถามหาเนยจริงหรอ บอกมาดูไลฟ์สิ เฮ้ย ในอัดถึงกี่นาทีแล้วเนี่ย